สวัสดีตอนเย็นครับผม ผมใช้เวลาอยู่ สามสี่ วันนะครับผม ทำบันไดตัดแต่งกิ่งมังคุดนะฮะบันไดสูง หก เมตร นะฮะอันนี้คือขั้นบันไดที่จะปีนอยู่ด้านบนด้านล่างนี่คือขาค้ำขาค้ำด้านล่างเนี่ย กว้างเมตรห้าสิบนะครับผมเพื่อให้ค้ำได้ ได้อย่างปลอดภัยนะครับผม แล้วก็ ด้านบนนะฮะกว้างหนึ่งฟุตนะหัวกว้างหนึ่งฟุต ยึดเนี่ยผมหา จุดยึดเพื่อที่ขยับได้เนี่ยผมก็ไปหาซื้ออ่าแหลกนะที่ใส่ลูกถ้วยไฟฟ้าแต่ว่าแหลกอย่างหนานะครับผม ไปซื้อมาจากร้านขายของเก่านะกิโลละยี่สิบบาท นะครับผมเอามาตัดเป็นคู่นะ คู่บนคู่ล่างนะฮะ สองคู่แล้วก็ ใส่เพื่อ ยึดเข้าด้วยกันนะฮะ เป็นตัวสวิงนะฮะ ขยับเข้าขยับออกได้นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มตัดแต่งกิ่งมังคุด นะมังคุดเนี่ยกิ่งมันยาวแล้วกิ่งมันก็จะหัก นะครับผม ก็ลงมือทำนะฮะ เครื่องเชื่อม เครื่องตัดไฟเบอร์ <laughs> ยากันยุงมานั่งทำยุงกัดหูจิ้วๆนะฮะ หน้ากากหัวเชื่อม <laughs> อันนี้ก็คือโรงเก็บของด้านหลังนะที่นอนเก็บตัวโควิดของผมนะครับผม <laughs> ผมนอนเก็บตัวอยู่ตรงเนี้ยนะเปลสนามยังไม่ได้เก็บแต่ว่าเปลเปลยวนเก็บแล้ว <laughs> ทำชีวิตให้มันง่ายอย่าให้มันยุ่งยากนะความสุขอยู่ที่เราออกแบบเองนะ <laughs> ความสุขไม่ต้องหรูหรานะอยู่ง่ายกินง่ายทำง่าย นะครับผมสวัสดีครับ